แกงเลียงง่ายๆทำกินคนเดียวอีกแล้วครับท่าน นี่ใช้ผงปรุงแกงเลียง
ของเขาบ่ได้มีปัญหาในเรื่อง
นี่ปลากระพงปลา
ตัว
ปลาโอมั้ง
แม่นครับ
<laughs> ปลาทู
ซื้อตลอด
อันนี้ก็
ก็เลยบ่มีปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าของเฮานี่
แฟง ผักแฟง อันนี้ก็โหระพา
เป็น ในเรื่องของตัว
ต้มน้ำนะครับ ตามสัดส่วนหลังล่างซองนะครับ
อย่างกับคุณหาใหม่มาส่งให้กัน
เป็น
นี่ครับใส่ผง
ครับไม่ได้หมอ
เป็นยาหมอ คือเอาหลายๆตัวมาผสมกัน
มาส่งกัน
บ่ได้บ่แม่นไอ้ยาตัวใดตัวหนึ่ง
บ่ตัวได้ตัวหนึ่งเอาไว้อยู่เลย
ตัวใดตัวหนึ่งเอาบ่อยู่
เนาะผมแหละครับ
อ่าต้องใส่ยาหมอเนาะ
อื ม
เกษตรจะได้ประสบผลสำเร็จเลยครับบางคนก็ล้มเหลวไป
ปลามคาวนะครับ
ครับแต่ว่าค่อยค่อยๆเก็บครับค่อยๆค่อยๆทำครับ
เลยต้องเอา ผิวมะนาวผิวส้มมา
บ่อย่าทำเร็วครับ
ขยี้หน่อยครับ
อย่าเอาทุนสูงมา
ไม่งั้นไม่ไหว คาวจริงๆ
ค่อยๆค่อยๆที่ว่าเออค่อยๆเฮ็ดไป
ค่อยๆเฮ็ด
น้ำเดือดครั้งแรกนะครับ ก็ใส่ผักที่สุกยากที่สุดก่อนนะครับ
ค่อยๆแก้ปัญหาไป
นี่ก็เป็นฟักแฟงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอเดือดรอบเราจะใส่ปลานะครับ
แม่
แล้วก็จะใส่ผักที่
แต่ละสัปดาห์
สุกง่ายอีกตัวหนึ่งนะครับ
สะสมไปว่า
พูดถึงว่าข้าวโพดมันก็ถามว่าขายได้อีกบ่มันก็พอได้
เริ่มใส่ปลานะครับ
พอขายได้แต่แต่ว่าถ้าเขาขยายฟาร์มการตลาดออกไปอย่างผมเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยครับว่ากับแม่บ้านกับพ่อกับแม่ว่า ให้เอามาเลยครับกระสอบละร้อยละร้อยเจ้าไปเลยเจ้าก็เก็บไปเลยเต็มกระสอบเจ้าไปร้อยหนึ่งจะซื้อกระสอบผมที่หน้าบ้าน เจ้าก็เก็บมาเลยแต่โง่เจ้าเสียอะไรเงี้ยเจ้าจะได้มือมือเจ้าก็เต็มสอบเร็วแน่ เออเจ้าเก็บตัวเจ้าก็เต็มสอบซ่าแต่ว่าผมให้เก็บผมจะบังคับแค่ว่าให้เก็บอย่างไรอย่างไรอย่างไปเลย เออก็คือว่าผู้ใดว่ามีผักกินถือผมจะซื้อสอนผมร้อยหนึ่งเอากระสอบมาเลยครับในรุ่นนี้เลย เออเอามือสองหน่วยเจ้าก็สอบไปได้
นะครับ รอให้น้ำท่วมนะครับ
เอาแต่หัวสามหน่วยนี่ก็เต็มสอบแล้ว
แล้วปิดฝานะครับไม่ต้องคน นะครับ
เออแล้วถ้าเจ้าจะได้เจ้า
ที่ตอนนี้เนี่ยจาก
ต่อมานะครับ ก็ใส่ผักที่สุกง่ายๆนะครับ
จะเริ่มเห็นแล้วล่ะ
เริ่มเห็นครับ
อ่ามันเริ่มเห็นแล้ว ว่า มันเป็นแปลงของข้าวแล้วล่ะครับแต่มันผ่านไปอีกปีนึง มันจะสูงขึ้นอีกแล้วเนาะ ครับ มันจะมันจะเป็นจำนวน
อ่ารอสักครู่นะครับ พอพอเนื้อปลาสุกผักเปื่อยนะครับ เราก็ใส่ตัวหอม ใส่ใบหอมสุดท้ายนะครับ มันโหระพาแมงลักไม่รู้จำไม่ได้แล้วแมงลักมั้ง นะครับ ใส่แล้วเราก็คนให้ท่วมน้ำสักหน่อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาใช้ได้นะครับ
นั่นคือในเรื่องของตัวสารเคมีเขาบ่ใส่เนาะ
ครับ
เขาบ่ใส่เลี่ยงๆเลย
นอกนอกนอกจากอื่นยังศัตรูพืชหรือยังโรคพืชที่เราบ่สามารถที่แก้ได้จำเป็นจริงๆเราถึงใช้
แต่ว่าตอนนั้นมันก็เป็นยากำจัดศัตรูพืชเนาะ
ครับ
มันบ่แม่นพวกไอ้กำจัดวัชพืช
ครับถ้ากำจัดวัชพืชนี่เราเราเรา เราพื้นที่เลยมันก็มีข้อเสียหลายแต่ยาเขาลงตัดตรงนะเขาลงไปดำหน้าลงไปเก็บผักกินยังกิน ปลามันก็มีส่วน
ครับครับ
ครับในพื้นที่ผมนี่น้อยครับน้ำข้างนอกจะเข้าบ่ได้
อ่าครับลองชิมดูนะครับ
ถ้าบ่ตกจริงๆครับบ่ลงจริง น้ำข้างนอกยังไม่ค่อยเข้ามา
ลองชิมดู
เพราะว่ามันมีคู่กัน
มีคู่กัน
ทั้งหมดเนาะ
ตลอดที่สูง
อ่าถ้าไม่คาวแล้วนะครับ
อันนี้
รสชาติถูกใจก็ปิดไฟได้นะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ
บ่สามารถ